หลวงพ่อคะ ใช่ตัวนี้หรือเปล่าคะที่หลวงพ่อต้องการ เดี๋ยวจะเก็บใส่กล่อง และไปส่งที่วัดให้นะคะ กี่เพ้าไปเที่ยววัดไหม เพ้า เผาเผา กี่เพ้า น้องจะไปเที่ยววัดไหมคะ คนสวยจะไปเที่ยววัดไหมคะ ใครดื้อ วันนี้ใครดื้อ เผาดื้อใช่ไหมคะ เผาเผาไปเที่ยววัดไหมคะ คนสวยจะไปเที่ยววัดค่ะ หันหน้ามาจิคะ